สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอแลบนะครับ วิชาปฏิบัติการเครื่องจักรกลไฟฟ้าและพลังงานทดแทนนะครับ ในงานที่ 9 นะครับ เรื่องพารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะครับ จะทำตัวสมาชิกกลุ่มที่ A2 ครับ นายณัฐวัตร อาจอาสาครับ และผมนายอัครชัยคำจริง และนายชนานินอิงศรีนะครับ เสนอนะครับพสดรนะครับกิตติเดชบัวใหญ่นะครับ และดรมงคลด่านบำรุงสกุลนะครับ จุดประสงค์ของการทดลองนะครับ1นะครับ เพื่อปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ2ครับ เป็นแนวทางนะครับ ลักษณะคุณสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทดลองนะครับ การหาค่าพารามิเตอร์นะครับของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ แบบวงกระรอกหรือแบบวงแหวนเลื่อนนะครับ จะต้องทำการทดสอบดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับ ขณะไม่มีโหลดนะครับ2นะครับ ขณะมอเตอร์หยุดนิ่งนะครับ3นะครับ ทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ จากรูปนะครับ นี่คือรูปวงจรสมมูลโดยประมาณนะครับ ตามค่าที่หาได้นะครับ จะไม่ค่อยถูกต้องนะครับ เพราะว่าค่านั้นมีค่าน้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับมอเตอร์ เทียบกับหม้อแปลงนะครับ ไฟฟ้าย้ายกันที่ไปวัดด้านหน้าของวงจรนะครับ จะทำให้มีความผิดพลาดอย่างไรก็ตามนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่จะได้จะไม่แตกต่างกันมาก นักนะครับ แต่ถ้าต้องการให้ถูกต้องมากที่สุด ควรทดสอบโดยยึดตามมาตรฐาน IEE ที่ 112 นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 อย่างนะครับ
ครับมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกนะครับ1นะครับ จะเป็นการเปิดวงจรขณะไม่มีโหลดนะครับ โดยการต่อแบบ Y ตัวอย่างที่1จะเป็นต่อแบบ Y นะครับ แล้วเริ่มเดินมอเตอร์ โดยเริ่มป้อนแรงดันตามตารางพร้อมบันทึกค่านะครับ โดยช่องที่เราใส่นะครับจะเป็น W1 V1 W2 นะครับ นี่จะเป็นวงจรของมอเตอร์แบบ star นะครับ หรือแบบ Y นะครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางในการบันทึกค่าของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกนะครับ ซึ่งเราจะได้ค่า V ค่าแรงดัน ค่ากระแส และค่ากำลังนะครับ โดยเรามานำมาคำนวณค่า RC นะครับ เราจะหาได้จาก V กำลังสองส่วนด้วย P นะครับ ส่วนค่า XM นะครับ เราจะหาได้จาก V ส่วนด้วย I คูณ sin ซีตานะครับ มานะครับ จะเป็นค่าของ slip นะครับ ค่า slip เราจะหาได้จาก NS ลบด้วย NM นะครับ หารด้วย NS นะครับ ซึ่ง NS ก็คือค่า N นะครับ ค่ารอบต่อนาทีนะครับ ต่อมานะครับ ค่า torque นะครับ ค่า torque เราจะหาได้จาก P ส่วนโอเมก้านะครับ หรือเท่ากับ P ส่วน2 2 พาย N นะครับ หารด้วย60 จากนั้นค่า ซีตานะครับ จะหาได้จาก arc cos คูณกับ p ส่วน v คูณ i นะครับ ต่อมานะครับ มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกนะครับ ขณะ โรเตอร์หยุดนิ่งนะครับ โดยจะเป็นการต่อแบบ star นะครับหรือแบบ Y นะครับแล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งโดยใช้ servo brake นะครับ ป้อนแรงดัน โดยให้กระแสเป็นตามตารางที่บันทึกผลนะครับ นะครับ ตารางที่บันทึกผลนะครับ ก็จะมีค่ากระแสแรงดันกำลังนะครับ ก็จะมีค่า R1 บวก R2 x1 บวก x2 และค่า R2 นะครับ โดย R1 R2 นะครับ จะได้เท่ากับ P ส่วนด้วย 3i กำลัง2นะครับ x1 บวกด้วย x2 pi นะครับ จะเท่ากับ root z2 ลบด้วย วงเล็บนะครับ r1 บวก r2 วงเล็บกำลัง2นะครับ โดยค่า z นะครับ จะหาได้จาก v ส่วน i นะครับ ต่อมานะครับ ค่า r2 r2 pi นะครับ จะได้เท่ากับ r1 ลบด้วย r1 บวก r2 pi นะครับ ครับ ต่อมานะครับ จะเป็น มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกแบบที่3นะครับ คือทดสอบด้วยกระแสนะครับ คือ การต่อแบบ Y นะครับ ป้อนกระแสไฟตรงนะครับ ซึ่งค่าที่เราบันทึกในตารางนะครับ ก็จะมีค่ากระแสแรงดัน แล้วก็ค่า R นะครับ เราให้ R1 ก็คือเราเอา V ส่วนด้วย I นะครับ
ครับในส่วนของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวงแหวนเลื่อนนะครับ ก็เราจะเปิดวงจรขณะไม่มีโหลดนะครับ แล้วก็ต่อมอเตอร์แบบ star แล้วเริ่มเดินมอเตอร์โดยป้อนแรงดันตามตารางพร้อมบันทึกค่านะครับ ก็เราจะ กำหนด ตัวแรงดันเท่ากับ 100 โวลต์ 150 โวลต์ 180 โวลต์ 200 โวลต์ แล้วก็ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็จะทำการหากระแส ทำการหา RC ตรงนี้ก็จะคำนวณเท่ากับสูตรของ RC เท่ากับ V กำลัง2ส่วน P นะครับ แล้วก็ XM นะครับ XM ตัวนี้สูตรจะเท่ากับ V ส่วน I คูณ sin เซตานะครับ แล้วก็ค่า torque นะครับ เท่ากับ P ส่วน2 pi n ส่วน 60 นะครับ มาดูตรงส่วนมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวงแหวนเลื่อนข้อที่ 2 นะครับ ขณะโรเตอร์หยุดนิ่ง ต่อมอเตอร์แบบ star แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งโดยใช้ servo brake ป้อนแรงดัน โดยให้กระแสไฟฟ้าเป็นตามตารางบันทึกผลนะครับ ตรงนี้เราจะกำหนดกระแสไฟฟ้าเป็น 10 แอมป์ 20 แอมป์ 50 แอมป์ 80 แอมป์ แล้วก็ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็จะหาแรงดัน หา พลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ R1 บวก R dash R2 dash นะครับ แล้วก็เป็น x1 บวก x2 dash แล้วก็จะทำการหา R2 dash ตรงนี้นะครับ 3 ทดสอบด้วยมอเตอร์กระแสตรงนะครับต่อมอเตอร์แบบสตาร์แล้วป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปนะครับ โดยที่สเตเตอร์นะครับ ก็จะป้อน กระแสเท่ากับ 10 แอมป์ 20 แอมป์ 50 แอมป์ 80 แอมป์ แล้วก็ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็จะป้อนแรงดันตรงนี้เข้ามาครับ แล้วเราจะทำการหาไอ้ RDC R1 นะครับ โดย R1 จะเท่ากับ V ส่วน I นะครับ โดยคำตอบที่ได้ต้องหาร 2 เนื่องจากวัดคร่อมขดลวดอยู่ 2 ขดนะครับ แล้วก็จะทำการหาที่โรเตอร์นะครับ ก็จะกำหนดกระแสเท่ากับ 10 แอมป์ 20 แอมป์ 50 แอมป์ 80 แอมป์ แล้วก็ 100 แอมป์นะครับ โดยก็จะ คำนวณหา แรงดันแล้วก็ RDC R1 นะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ